สวัสดีครับวันนี้เรามาเรียนทฤษฎีบททางเรขาคณิตเกี่ยวกับวงกลมตอนที่2นะครับในวันนี้เราจะมีเรื่องของเส้นสัมผัสวงกลมมาเกี่ยวข้องนะครับ เริ่มต้นเรามาทบทวนก่อนครับถ้าต่อด้านใดด้านหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลมนะครับสี่เหลี่ยม ABCD ที่แนบในวงกลมครับมุมภายนอกที่เกิดขึ้นเราต่อด้าน DD ออกไปนะฮะมุมภายนอกคือมุม x จะเท่ากับมุม y นะครับ รูปที่2ครับมุมที่เกิดจากคอร์ดและก็เส้นสัมผัสวงกลมนี่คือคอร์ดนะครับสีออกสีส้มนะฮะแล้วเส้นสัมผัสคือเส้นนี้นะครับ ที่จุดสัมผัสมุมที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเท่ากับมุมนี่ครับมุมภายในวงกลมที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ดที่เป็นเส้นสัมผัสที่ติดกับเส้นสัมผัสนะครับทัน x เท่ากับ y นี้หรือมุมนี้ก็ได้ครับมุมนี้นะมุมนี้เท่ากับมุม b นี้นะครับผม รูปต่อไปครับ รัศมีวงกลมกับเส้นสัมผัสจะต้องตั้งฉากกันณจุดสัมผัสเสมอนะฮะหลักการนี้ไปใช้นะครับ เริ่มข้อแรกครับ ปัญหาโจทย์ข้อที่1นะครับ ให้ O อยู่ศูนย์กลางแล้วก็มีเส้นสัมผัสคือเส้นสัมผัส CE และก็ CD สัมผัสวงกลมจุด A จุด B ตามลำดับนะครับ และให้มุม BAC กลาง 76 องศาให้หาขนาดมุม x ของ y x กับ y เราก็เริ่มต้นเลยครับ CB เท่ากับ CA ตรงนี้ ในตามทฤษฎีบอกว่านะฮะถ้าเราต่อ นี่ครับ ถ้าลากเส้นตรงจากจุดภายนอกของวงกลมมาสัมผัสวงกลมณจุดสัมผัสนะเส้นสัมผัสนี้จะยาวเท่ากันเพราะฉะนั้นเราสมมติว่า CB ยาวเท่ากับ CA นะฮะ เมื่อ CB ยาวเท่ากับ CA ถ้าเรามองภาพ A B C นี่เป็นสามเหลี่ยมมันก็คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองถูกไหม ก็สมมติว่า ABC จะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะมีด้าน AC กับด้าน BC เท่ากัน จากคุณสมบัติสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ถ้าด้านเราจะได้มุมฐานถูกไหมครับ มุมฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่วยาวเท่ามีก็มีขนาดเท่ากัน นะ ครับมุมมีเดียกลาง 76 ด้วยนะฮะ จากคุณสมบัตินี้เราก็หามุม x ได้เอา 76 บวก 76 บวก x เท่ากับ 180 องศา เห็นไหมครับ x บวก 76 บวก 76 เท่ากับ 180 เหตุผลก็มุมในสามเหลี่ยมมันได้ 180 องศาแล้วแก้สมการหาค่า x x ก็ได้ 28 องศา ได้นะครับ ต่อไปหามุม y บ้าง จาก x นี่ 28 นะครับเราก็เริ่ม เราทราบว่านี้นะ OB เป็นรัศมีวงกลมต้องตั้งฉากกับเส้นสัมผัสหน้าจุดสัมผัสงั้นเราก็ได้มุม B นี้ มีขนาด 90 องศาถูกไหมครับ มุมเอาขนาดมาใส่ 90 เห็นไหมครับแล้วก็ OA ก็ตั้งฉากกับเส้นสัมผัสถูกไหมฮะเส้นนี้ที่จุด A มุมนี้ก็กลาง90เช่นกัน ถ้านักเรียนก็มองเป็นรูปของสี่เหลี่ยมนะครับมุมภายในรวมกันได้360องศานะครับเราก็มาหาได้ ทันไหมครับอันแรกที่90เหตุผลนะฮะ ต่อไปเราก็หาต่อ y บวก90บวก90บวก28บวก360นะฮะ นักเรียนแก้สมการหาค่า y มุม y นั่นเองนะ โอเคไหมครับพอจะเข้าใจนะครับนะ ข้อต่อไปครับ จบปัญหาข้อที่2ครับ เขาให้ขนาดมุมนี้มา16องศามุมนี้31องศาให้หามุม C B D มุมนี้นะฮะ และให้สัมผัสมาที่จุด A นะครับแล้วก็เริ่มนะครับ C A B C A B กลาง90องศาเหตุผลเพราะอะไรนักเรียนก็ถือดูไหมฮะนี่คือเส้นผ่านศูนย์กลางมุมในครึ่งวงกลมถูกไหมฮะต้องมีขนาด90องศา โอเคไหมครับ กดให้ภาพมาใส่มันเห็นชัดๆนะนี่ตรงนี้90 90นะ ต่อไปครับ E A B E A B มุมนี้ครับมุมสีเหลือง31องศาเนี่ย เท่ากับมุม A C B A C B ก็นี่ครับนั่นเองว่านี่คอร์ดคือคอร์ด A B ส่วน D E เป็นเส้นสัมผัสที่จุด A มุมที่เกิดขึ้นนี้จะเท่ากับมุม ภายในส่วนของวงกลมที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ด ใช่ไหมคอร์ดนี้ถ้ามุมสีเนี้ย จะมีขนาด31องศาเช่นกัน นะ เอาภาพมาใส่นะครับ ทันไหมครับ31ที่ก็31นะฮะ เหตุผลนะครับ มุมที่เกิดจากคอร์ดนะฮะคอร์ดเนี้ยคอร์ด AB และเส้นสัมผัสวงกลมก็คือเส้นสัมผัส DE นะฮะ โอเคครับ ต่อไป31องศาเท่ากับ16บวก ABD มาอย่างไงตรงนี้นักเรียนดูไหมฮะสามเหลี่ยมนักเรียนดูสามเหลี่ยมนี้นะสามเหลี่ยม ABD เราต่อด้าน AE ออกมามุมภายนอกที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเท่ากับมุมภายในที่ไม่ใช่มุมชิดรวมกันเห็นไหม ก็คือมุม ABD บวกกับ16องศา ทันไหมครับเหตุผลที่ระบุไปนะ ขนาดมุมภายนอกรูปสามเหลี่ยมใดๆนะฮะจะเท่ากับผลบวก ของขนาดมุมภายในที่ไม่ใช่มุมชิดแต่มุมภายนอกนี่เป็นมุมต้องเป็นมุมที่ว่าต่อจากด้านใดหนึ่งของสามเหลี่ยมออกมานะครับตัวนี้คุณนิพนธ์ตกไปนิดหนึ่งนะครับต้องต่อด้านหนึ่งออกมานะฮะ ใช้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เอาแก้สมการ ก็ได้แล้ว A B D ก็กลาง15องศา นะกลาง15องศา ตรงนี้ได้15องศานะครับ เราเอาภาพมาใส่ให้มันชัดๆครับ เห็นไหมสีแดงนะครับ มีขนาด15องศา นะ คราวนี้เราจะหามุมนี้ถูกไหมครับนั่นเองก็มองสามเหลี่ยมเลยครับ A B C เป็นสามเหลี่ยมครับก็30องศาบวก90บวก15บวกมุมนี้ที่เราต้องการเท่ากับ180นั่นเอง ทันนะครับ นักเรียนแก้สมการ มุม CBD ที่ได้ก็คือ44องศา ทันนะครับ90บวก31บวก15และบวกเนี้ยนะฮะเท่ากับ180องศา โอเคนะครับ จบปัญหาข้อต่อไปครับ นะฮะ ให้หาขนาดมุม x และมุม y นะ x และมุม y ให้มุมนี้กลาง40องศาเราก็เริ่มครับเริ่มต้น C D E C D E รูปนี้ครับ มีขนาดเท่าไหร่ครับเขาบอก90องศาก็เห็นผลนั่นเองฮะนั่นเองเห็นไหมนี่คือเส้นผ่าศูนย์กลางอันนี้คือมุมในครึ่งวงกลมนั่นเองนะมีขนาด90องศาก็ใส่90ไป เหตุผลนะครับนี่นะครับ นะ ต่อไปครับ มุม y บวกมุม40องศาบวกมุม90องศาเท่ากับ180นะครับเหตุผลตอนนี้อันนี้ก็ได้90ครับ เห็นไหมครับมุมชิดลงได้180อันนี้90นี่ต้อง90ด้วย ถ้าเรามองสามเหลี่ยมรูปนี้ก็เป็น90บวก40บวก y เท่ากับ180องศา นะฮะมุมในรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้180องศา อันนี้แก้สมการหาค่ามุม y มุม y ก็ได้50องศา โอเคไหมครับ ต่อไปเราหาขนาดมุม x มุม y นี่ได้50โก50มาใส่นี้นะครับ เราเริ่มหาขนาดมุม x B E C กลาง90เพราะว่านั่นเองเห็นไหมฮะ OE เป็นรัศมีวงกลมรัศมีวงกลมต้องตั้งฉากกับเส้นสัมผัสที่จุดสัมผัสจุด E นี้เห็นไหมตั้งฉากตรงนี้กลาง90องศา ถูกไหมครับอันนี้กลาง90องศา ต่อไปครับ C E D ก็เกิดจากเอา90ที่เราหาได้ไหมเนี่ย ลบออก40นะฮะโกภาพมาใส่มันชัดๆนะมุมนี้ นั่นเดี๋ยวก็90กลางลบ40มันก็ได้50องศาออกมาถูกไหมครับ จากนั้น ตอนนี้ได้50นะครับเราก็หามุม x ได้แล้วครับ x บวก50องศาตัวนี้50นะครับแล้วก็บวก90เท่ากับ180นั่นเองทันไหมครับ เรามุม50ได้นะครับให้เห็นชัดเห็นไหม50นะ50บวก40ได้90อันนี้นะ ให้กับ x บวกมุม50บวกมุม90เท่ากับ180อันนี้แก้สมการหาค่า x ได้มุม x ได้40องศานะครับเหตุผลก็มุมภายในสามเหลี่ยมรวมกัน180องศา นะครับ โอเคไหมครับ ข้อต่อไปครับ เนี่ยอ่านโจทย์เองได้นะตัวนี้นะครับ ในภาพนี้ให้มุมนี้52 55มุมนี้ y นะครับและในมุม x ให้หาขนาดมุม x กับมุม y คุณผมขอจะเริ่มเลยหามุม y ก่อนเลยนะครับแล้วมุม y มุม y ตอบ52เลยครับเหตุผลเพราะอะไรครับ นั่นนี่เห็นไหมครับนี่คือเส้นสัมผัส อันนี้คือคอร์ด คุณผู้ชมทำให้ชัดครับ นี่ครับ สีชมพูนี่ฮะนี่คือคอร์ดนี่เส้นสัมผัสมุมที่เกิดขึ้นนี้จะเท่ากับมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ด มุมนี้52มุม y นี่ก็ได้52ด้วยโอเคไหมครับเหตุผล ทฤษฎีอยู่นี่นะฮะทฤษฎีของเรานะต่อไปหาขนาดมุม x แล้วก็เริ่มครับ มุม y บวกมุมนี้นะบวก55บวกมุมนี้ แล้วมุม DEC DE DEF ครับมุมนี้นะมุมตรงนี้นะตรงนี้นะครับได้180องศาเห็นว่าก็มุมประชิดนั่นเองรวมกันได้180องศาหรือมุมตรงนะครับ เราแก้สมการต่อครับ มุม DEF ตรงนี้ก็จะกลาง73องศา73องศา โอเคนะครับ73องศาตรงนี้นะ73องศา มาใส่ครับ ได้73องศาไหมฮะตรงนี้โอเค ต่อไปครับ ต่อไปมุม x บวก73องศามุม x มุมนี้ครับมุม x นี้บวก73องศาได้180เหตุผลเพราะว่า มุมที่อยู่ตรงข้ามที่แนบในวงกลมนะสี่เหลี่ยมที่แนบวงกลมมุมตรงข้ามต้องรวมได้180องศา นะครับ ดูเหตุผลนิดนึงครับ มุมตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมใดๆที่แนบในวงกลมบังคับว่าต้องแนบในวงกลมนะครับรวมกันได้180องศาหัน x บวก73องศาเท่ากับ180ท่านเรียนแก้สมการหาค่ามุม x ได้107องศา โอเคไหมครับ นะฮะ ข้อต่อไปครับ อาจจะไวนิดนึงนะครับเพราะว่าพื้นฐานเก่าเรามีอยู่แล้ว ข้อต่อไปครับ ในรูปนี้ให้มา48องศานะครับมุม x มุม y ให้เราหานะครับเราก็เริ่มหามุม x ก่อน O C B กลาง 90 องศา แล้วก็ O E B กลาง 90 องศา ก็บอกรัศมีวงกลมต้องตั้งฉาก กับเส้นสัมผัสที่จุดสัมผัสถูกไหมครับ คุณเอาภาพมาใส่90 ถูกไหม ไอ้90 มุมนี้ก็90เราหามุม x ได้ถูกไหมครับ90บวก x บวก90เท่ากับ4แล้วก็บวก48องศาเท่ากับ360องศา เห็นไหมครับมุม x บวกมุม90บวก90บวก48เท่ากับ360องศา นั่นเองแก้สมการหาค่ามุม x ก็ได้132องศาถ้ามุม x นี่คือ132องศา โอเคนะครับไม่งงนะครับ ต่อไปแล้วครับเราหาค่ามุม y หาค่ามุม y นะครับ มุมกับ COF COE ค่ะมุมกับ COE มุมนี้นะ นั่นเองถ้าอะไรนั่นเองก็ เราทราบว่ามุมรอบจุดศูนย์กลางที่กลาง360องศา นั่นเองก็360องศาตั้งลบมุม x มุม x นี่เราคือ132ถูกไหมครับที่เราหาได้ คำตอบมันได้อะไรครับ228องศา โคภาพมาใส่อย่างชัดเจนครับว่าเราจะหามุมนี้มุมกลับตรงนี้ มีขนาด228องศา โอเคไหมครับ ต่อไปครับ มุมกับ COE ก็ COE มุมใหญ่เนี้ย เป็นมุมที่จุดศูนย์กลางถูกครับรองรับฐานโค้ง CE ใหญ่ต้องมีขนาดเป็น2เท่ามุมในส่วนโค้งวงกลมมุมนี้เนี่ยนะ พูดง่ายว่า COE มุมใหญ่เนี่ย มีขนาดเท่ากับ2เท่าของมุมนี้ นะก็คือ2คูณ y นะ มุมกับ COE มีขนาด2เราแทนค่าได้228องศาไปอันนี้ก็2เท่าของ y นะ หาค่ามา y ที่ได้คือเท่าไหร่ครับ114องศา โอเคไหมครับ ทันนะเพราะว่าเราทราบว่านี่เป็น2เท่านะมุมนี้เป็น2เท่ามุมนี้นะอันนี้228นั่นเนี่ยก็2หาร228ก็114นั่นเองนะครับคิดง่ายๆครับ โอเคไหมครับพอจะเข้าใจไหมครับลองเปิดถ้าไม่เข้าใจลองทบทวนใหม่อีกทีนะครับ สำหรับวันนี้คุณนิพนธ์ขอนำเสนอเพียงแค่นี้ว่าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ